ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับมากันที่ทางด้านลีโอเชียงราย ยูไนเต็ดครับได้ประกาศปล่อยตัวทางด้านณัฐวุฒิเจริญบุตรและทางด้านปล่อยยืมสมคิด ชำนาญศิลป์ร่วมทัพสุโขทัย เอฟซี สู่ศึกไทยลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงเลกที่สองนี้เลยครับโดยที่ด่านกวางโซ่มาภัยลีโอเชียงราย ยูไนเต็ดทีมชั้นนำในศึกลีโอไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ครับได้ทำการปล่อยตัวทางด้านณัฐวุฒิเจริญบุตรพร้อมทั้งประกาศปล่อยยืมทางด้านสมคิด ชำนาญศิลป์ซึ่งผู้เล่นทั้งสองคนครับจะแยกร่วมทัพค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟซีผู้ลุยศึกไทยลีกสองอย่างเป็นทางการเลยครับโดยสำหรับที่ขนาดเจ้านุกครับณัฐวุฒิเจริญบุตรมิดฟิลด์มากประสบการณ์วัย สามสิบ ปีครับจะวนคืนสู่ลังทางด้านสโมสรสุโขทัย เอฟซี ครั้งโดยตลอดระยะเวลาที่อยู่กับทัพกวางโซมาภัยครับเจอตัวลงสนามไปทั้งสิ้น หก นัดรวมทุกรายการพร้อมทั้งส่งท้ายผลงานในการทำประตู หนึ่ง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในศึกช้างเอฟเอคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายที่พบกับทางด้านน่านซิตี้เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเลยครับและในขณะที่ทางด้านทางณัฐวุฒิเจริญบุตรครับก็ได้ออกมาเปิดเผยหลังโดนปล่อยตัวกลับไปยังค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟซี ครั้งครับว่าผมรู้สึกดีใจที่ในครั้งหนึ่งได้มีโอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมแชมป์ได้ใช้ศักยภาพในการลงเล่นอย่างเต็มที่และผมจะไม่มีกำลังใจในการลงเล่นเลยถ้าหากไม่มีแรงส่งเสริมจากแฟนบอลผมขอขอบคุณทุกคนทุกคนจากใจจริงๆผมขอขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนขอขอบคุณถึงสโมสรเชียงรายบ้านหลังที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นหลังนี้เลยครับและในขณะที่ทางด้านสมคิด ชำนาญศิลป์ครับโชว์ผลงานโดดเด่นตั้งแต่ย้ายเข้ามาร่วมทัพกวางโซมาไฟตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเก้า ครับเขาได้ร่วมสร้างผลงานคว้าแชมป์มาแล้ว สาม รายการแชมป์ไทยลีก สองพันสิบเก้า เอฟเอคัพ สองพันยี่สิบ และทางด้านแชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบ พร้อมทั้งฝากผลงานในการทำประตูไว้ สี่ ประตู สอง แอสซิสต์จาก หกสิบสี่ นัดที่ได้ลงสนามจนสุดท้ายจะโดนปล่อยยืมตัวไปร่วมทีมสุโขทัย เอฟซีลุยศึกไทยลีก สอง จนจบฤดูกาลเลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับมากันที่สมุทรปราการซิตี้ครับประกาศคว้าตัวทางด้านเจ้าบาสเสฏฐวุฒิ วงค์สายร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวสู่ศึกไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ในเลกที่สองนี้แหละครับโดยหลังจากที่ทางเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ครับได้เปิดตัวกุนซือคนใหม่โดยทีมจะได้ทางด้านยาสุชิโยชิดะเข้ามาเป็นเฮดโค้ชให้กับทีมในช่วงเลกที่สองครับล่าสุดทีมได้ทำการเสริมตัวดึงดาวเตะจากรั้วฉลามชลอย่างทางด้านเศรษฐวุฒิ วงค์สายกองหน้าดีกรีทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบเอ็ด มาเสริมคมในแดนหน้าอย่างเป็นทางการเลยครับโดยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลเลยฮะและสำหรับทางด้านเจ้าบาสน้ำหวานเศรษฐวุฒิ วงค์สายครับหัวหอกความเร็วสูงวัย ยี่สิบสี่ ปีเคยผ่านการค้าแข่งกับสโมสรพานทอง เอฟซี ศรีราช เอฟซี กรมศุลากรอยุธยายูไนเต็ดและทางด้านชลบุรี เอฟซี ครับรวมถึงยังเคยติดทีมชาติไทยในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีมาแล้วอีกด้วยเลยครับและในขณะที่ส่วนผลงานของการลงสนามช่วยทัพฉลามชลชลบุรี เอฟซี ในช่วงเล็กๆฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เจ้าตัวลงสนามไปทั้งสิ้น สิบสอง นัดยิงได้ หนึ่ง ประตูก็จะตัดสินใจออกมาเล่นให้กับสมุทรปราการซิตี้ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เลยครับ ในขณะที่ทางด้านสุพรรณบุรี เอฟซี ครับทีมชื่อดังในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกครับได้เลิกเปิดตัวสี่แข้งใหม่รวดเข้ามาเลยครับเสริมแกร่งทีมในลีกที่สองเป็นทีเรียบร้อยครับโดยที่นัดก่อนหน้านี้ครับทัพช้างศึกยุทธชีครับได้เสริมแข้งใหม่เข้ามาได้สองรายก็คือทางด้านพัชรพลอินชนีและทางด้านธนเศรษฐ์สุขจิตก่อนที่ล่าสุดได้เปิดตัวแข้งใหม่เพิ่มอีกสี่รายพร้อมกันดังนี้แหละครับโดยที่นัดทั้งนี้ครับเริ่มจากทางด้านเจ้าเหน่งศฤงคาร พรหมสุภะเซนเตอร์แบ็กจากทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดเจ้าไอจักรกฤษณ์ เวชภิรมย์วิงแบ็กขวาจากทางด้านแบงคอกยูไนเต็ดโอเว่นสราวุธธนฤทธิ์กองหน้าจากทางด้านเกษตรศาสตร์ เอฟซี และทางด้านน้องกายมณีกรเจนเซ่นแบ็กซ้ายดาวรุ่งจากทางด้านเวเจนบอยคลับ ยู สิบเก้า ในเดนมาร์กนะครับโดยที่หน้าทั้งนี้ครับรายเลขก็คือทางด้านศฤงคาร พรหมสุภะครับประการหลังวัย ยี่สิบสี่ ปีจากเมืองทองยูไนเต็ดเคยติดทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า ชุดอาเซียนคัพ สองพันสิบห้า อีกทั้งยังเคยติดทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ชุดคว้าเหรียญทองซีเกมปี สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศมาเลเซียอีกด้วยเลยครับในขณะที่รายที่สองก็คือทางด้านเจ้าไอจักรกฤษณ์ เวชภิรมย์ครับบิงแบ็คขวาวัย ยี่สิบสี่ ปีที่เคยถูกทรูแบงคอกยูไนเต็ดปล่อยยืมไปชุบตัวที่ เอฟ ซี โตเกียว ยู ยี่สิบสาม เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ได้ลงเล่นในศึก เจ สาม ทั้งหมด สามสิบสาม นัดยิงไป สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์แหละฮะในขณะที่รายที่สามก็คือทางด้านสรวุฒิธรฤทธิ์ครับศูนย์หน้าดาวรุ่งความเร็วสูงวัย ยี่สิบสอง ปีจากเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ที่ทำผลงานในลีกที่สองลงไปทั้งหมด สิบสี่ เกมยิงได้ สี่ ประตูเลยครับและรายสุดท้ายรายที่สี่ครับก็คือทางด้านพลเอกมณีกรเจนเซ่นแบ็กซ้ายวัย สิบเก้า ปีที่เกิดที่ประเทศไทยก่อนจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กตอนอายุหกขวบเริ่มต้นเข้าสู่อะคาเดมี่ของสโมสรเวนเจนบอยคลับและได้รับสัญญาจากสโมสรสามปีเมื่อ สองพันสิบเก้า เลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปมาที่สวรรค์แคทนครราชสีมามาได้สี่ครับเล็งที่จะคว้าตัวทางด้านเกียรติศักดิ์และทางด้านแบรนด์ชิปมันเฝ้าเสาในเลกที่สองเลยครับโดยที่หน้าทางด้านโค้ชอ้วนวัชรพงษ์กล้าหาญโค้ชผู้รักษาประตูของทีมสวรรค์แคทนครราชสีมามาได้สี่ครับได้ออกมายอมรับกำลังเล็งหานายดันมาเสริมทัพในหลังจากนี้ครับเมื่อทางด้านเจ้าเบียร์ธนชัยหนูราชเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดอาการบาดเจ็บหัวเข่าและต้องปิดเทอมยาวฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเป็นที่เรียบร้อยเลยครับโดยที่หน้าทางด้านโค้ชอ้วนครับก็ได้ออกมายอมรับครับว่าตอนนี้เรามีผู้รักษาประตูที่ถือว่าเป็นแกนหลักเรามีประสบการณ์เหลือเพียงแค่พิสารดอกไม้แก้วหลังทางด้านธนชัยหนูราชปิดเทอมซีซั่นนี้ไปแล้วครับทำให้ต้องหาผู้รักษาประตูที่มาทดแทนและจะต้องมีความใกล้เคียงกับทางด้านพิสารด้วยและโดยจากการปรึกษากับผู้ใหญ่และทางโค้ชโจธีรศักดิ์โพลแล้วครับเรามีเล็งเอาไว้สองรายด้วยกันครับรายแรกเป็นดาวรุ่งทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีล่าสุดจากทีมอุดรธานี เอฟซี ในศึกไทยลีกสองส่วนอีกรายก็คือทางด้านแบรนด์ชิปมันครับนายตะวันวัยยี่สิบเจ็ดปีลูกครึ่งฟิลิปปินส์เยอรมันจากทีมราชบุรีมิตรผล เอฟซี ซึ่งล่าสุดมีชื่อเล่นเป็นทีมชาติฟิลิปปินส์ในศึกทางด้านซูซูกิครับ สองพันยี่สิบ อยู่ในเวลานี้อีกด้วยเลยครับและสำหรับทางด้านทีมนครราชสีมามาได้สี่ครับหลังจบอันดับสิบห้าของเลกแรกหลังอยู่อันดับที่สิบของตารางมีสิบเก้าคะแนนโดยจะมีโปรแกรมลงสนามในไทยลีกหนึ่งเลกที่สองนัดแรกวันอาทิตย์ที่เก้ามกราคมนี้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแหละครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายกันวันนี้ครับมากันที่โค้ชเตี้ยครับหวังที่จะชลบุรีเก็บแต้มไม่น้อยกว่าเล็กๆไร้ปัญหาแม้ขาดวรชิตเลยครับโดยที่นายโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐครับกุนซือใหญ่ของทางด้านชลบุรี เอฟซีครับหวังลูกทีมฉลามชลเก็บแต้มในลีกที่สองของศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เท่าลีกแรกเป็นอย่างน้อยครับเชื่อศักยภาพลูกทีมมีทีเด็ดในเกมรุกทำได้แน่นอนครับโดยจะโฟกัสเกมนัดเหย้าที่ทำได้ดีเป็นพิเศษอีกด้วยเลยครับโดยชื่อหนาตั้งนี้ครับจบเล็กๆไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ได้อย่างต้องเรียกว่าสุดเซอร์ไพรส์เลยครับสำหรับทางด้านชลบุรี เอฟซี ที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมายังเป็นทีมที่มีเสียวตกชั้นแต่ก็เอาตัวรอดได้ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับทำให้ผลงานได้อลังการเป็นรองแค่อันดับหนึ่งและอันดับสองอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่มีแต้มเท่ากันสี่แต้มเท่านั้นแหละครับโดยชื่อนัดล่าสุดครับทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐครับได้ออกมาเปิดเผยในเลกที่สองของไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เชื่อมั่นว่าลูกทีมจะทำผลงานได้ดีไม่ต่างจากเลกแรกครับและหวังว่าจะได้แต้มเท่ากับเลกแรกเป็นอย่างน้อยคือ ยี่สิบแปด แต้มโดยโฟกัสเกมเหย้าทำได้ดีมาโดยตลอด ยี่สิบแปด เกมชนะถึง ห้า เสมอ สอง แพ้ไปหนึ่ง นั่นเท่ากับนั้นครับเชียงราย ยูไนเต็ดหากทำผลงานในบ้านได้ดีและนอกบ้านครับได้แต้มเท่าที่เหมาะสมเช่นเดียวกับเลกแรกทีมก็น่าจะทำได้ตามเป้าเลยครับโดยที่นาทั้งนี้ครับส่วนการที่ทีมต้องเสียวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญที่บอร์ดบริหารทีมตัดสินใจขายให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดยอมรับว่าอาจจะกระทบต่อมิติเกมรุกบ้างครับเพราะฤดูกาลนี้ครับเจ้ายิมทำผลงานได้ดีแต่ก็เชื่อว่าทุกคนอื่นที่เหลืออยู่ในทีมจะยังพาทำผลงานได้ดีที่สุดได้อย่างแน่นอนเพราะทีมชลบุรียังมีตัวเลือกที่เด็ดในเกมรุกอยู่อีกหลายคนเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ